ใน Mister Dog นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมา cast Minecraft นั่นเอง โอเค ไป เราไปกันเถอะ ผม cast ไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ มาติดลิขสิทธิ์ครับเพลง ผมจะไม่เปิดเพลงแล้ว คิดแล้ว แล้วผมตามมาหลายรอบด้วยนะฮะ ผม cast ไป cast ไป cast ไป คลิปหลุด อ้าว จบ คลิปมันหลุดนะ ไม่ใช่คลิปหลุดแบบนั้น โอเค นี่ผมไปฆ่าซอมบี้มาได้นะฮะ เลยได้หมวกมา โอเค อะไรเนี่ย อยู่ดีๆมันตั้งค่าให้เองเหรอ ไอ้สัสกูต้องรีบคราฟดาบเร็ว คราฟดาบให้เร็วกว่านี้ เข้าไปอีกทำไม มันมาแล้ว เออชิบมา โอ้โห โคตรเยอะ เอาที่ใส่ชุดเกราะมาให้กูได้ไหม อย่างเงี้ยกูจะดีใจมาก กูก็ได้มีชุดเกราะใส่ไงอีกคุย นี่ปรับโหมดโคตร hard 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 แบบว่า hard hard สุดยอด สัตว์ไอ้ ผมต้องรอเช้านะฮะ แมงมุม ตายเพราะแมงมุมมาหลายรอบแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย เออ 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 ตาย ตาย ผมรู้แล้ววิธีการอัดเกิน 15 นาทีผมทำไปแล้วนะ คลิปนี้น่าจะเกิน 15 นาทีนะฮะ ไอ้เหี้ย โอ้โห เก็บสิครับ โง่ทำไมล่ะครับ เดี๋ยว สกิลผมไม่อยากรุ่งกับมันอะนะ พูดจริง ทำไม่จริง เดี๋ยว เห็นหมด เดี๋ยว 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 เห็นหมด เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว จะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เผาเนื้อ ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ สว่างแล้ว โอ้โห ในบ้านผมยังไม่ได้เข้าโครง เอ้ย ได้เข้าโครงบ้านมาแล้ว โอเค ผมจะทำแบบนี้ โอเค แล้วก็อย่างนี้ โอเคนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แบบปั๊บ ทางตรงนู้นจะเป็นประตูบ้าน บ้านผมเล็กๆครับ นี่ part แรกนะ ที่จริงผมอัดไปแล้วอ่ะ part หนึ่งอะฮะ คลิป fail คลิป fail คลิป fail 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 โอเค ต่อเลย ปั๊บ ปั๊บ เช้าแล้ว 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 เดี๋ยวนะ ขอพลิกปั๊บ ปึ๊บ โอเค มาได้ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยพัดลมมันเข้านะ เพราะผมเปิดพัดลม อาจจะมีเสียงพัดลม ด้วยนะฮะ ปึ๊บ มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้ว ที่จริงมาผมเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ แต่ว่าตกลงหายไป เพราะว่า ผมตาย จุ๊บปั๊บปั๊บ เหลือตรงหน้าบ้าน ว่าไงใจน้อย หวัดดีฮะ หวัดดี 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 โอเค ผมว่าผมจะทำ intro นะฮะ intro ใหม่ เพราะว่าผมยังไม่มี intro เป็นของตัวเองเลย โอเค ไก่น้อยเราต้องฆ่าไก่อะ บ๊ายบายนะน้อง น้อย ไอ้สัส ผมนี่ก็เล็กจังเลย ผมขอปรับก่อน นี่ความเร็วใช่ไหม ไม่ใช่ ปุ่ม ใช่ ปุ่ม กูงงกับมัน ขาดภาษาอังกฤษไม่ออก ตัดไม้ก่อนแป๊บ หมดโคตรไว หลอดอาหาร หมดฮาร์ดไง เลยมันหมดไว เสียงผมจะอัด หมดไว ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่า เราจำเป็นต้องตัดจริงๆ ทรัพยากรนะ หมด เพราะผมไม่ยอมปลูกต้นไม้ คลิปนี้สร้างบ้านเสร็จปั๊บ แล้วก็ไปลงเหมืองกันเลยนะฮะ แค่นี้พอละ โอเค เอา เอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้ นี่ ปึ๊บ วางสิ <laughs> ไอ้สัสเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อาจจะมีคำหยาบคายนะฮะ ต้องใช้วิจารณ์และ ต้องใช้จักรยานในการรับชมครับ โอเค ทำประตูทำประตู บ้านอาจจะดูไม่สมส่วนนะฮะ เพราะว่าบ้านนั้น ได้3ประตูเลย ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวนะ เออ นี่อย่างนี้สิ ใช่แล้ว แล้วก็เอาไม้มา ข้างหน้าผมจะไม่ทำกระจกนะฮะ บ้านแปลกใหม่ เออ ทำดีกว่า <laughs> เออ นี่ไงบ้านเรา หลังคา หลังคาต้องมีอะไรบ้างครับ เป็ดอย่างเดียว เอา ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ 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 ตืด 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 เดี๋ยวเราเศรษฐีก็มาแล้วนะฮะ อีกไม่นาน โอเค ผับ โอเค หมด 8 อัน พอดี เยี่ยม ต่อไปเราก็ไปเอาของข้างนอกมา เก็บ ที่ขุด ผมเสียพัดลมมากเลยเนี่ย รู้ไหมทำไม เสียมันเข้าในโทรศัพท์ผมเนี่ย โอเค ต้องขออภัยที่ส่วนลาย โอเค ไอเรื่องเนี้ย โอเค ทำกล่องก่อน เก็บพวกนี้ไป เก็บไป โอเค แป๊บเดียวนะฮะ แป๊บเดียวครับ แป๊บ